กราบสวัสดีครับ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ ข้าวเหนียวนะครับกข150ครับก็ วันนี้ตรงกับวันที่18มันก็เป็นวันดีนะฮะวันดีวันสวย ตอนนี้รถกำลังเกี่ยวนะครับผม ครับขอมอบให้ภาพเป็น สิ่งระบายนะฮะสิ่งอธิบาย ให้ทราบ ครับอันนี้เป็นรถอุ้มนะครับผม รถอุ้ม ก็ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการเก็บเกี่ยว ทันสมัยมาก1ไร่นี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ผมคิดว่าไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จครับ ต่อไร่หนึ่งถ้าหากว่า ทุกวันนี้ไร่นาต่างๆไม่มี เศษไม้ตอไม้นะครับ ขวางทางของรถเกี่ยว ก็คงจะแป๊บเดียวก็สามารถได้ ข้าวนะฮะ เมื่อเราได้ข้าวแล้วเราก็จะเอาไปตาก ใช้เวลาประมาณ3วัน ครับเมื่อแห้งแล้วเราก็ ขนขึ้นไปเก็บไว้ในเล้านะฮะ ทางอีสานเราเรียกว่าเล้า นี่ครับ แปลงข้าว เป็นข้าวเหนียวใหญ่ทีเดียว นะฮะ เอาให้ดูใกล้ๆนะครับผม ปกติแปลงนาแปลงนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับฝั่งขวานี่ ด้านหน้าเนี่ยผมนี่เป็นข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้เป็นนาดำนะครับผม เป็นนาดำผลผลิตสวยมากเลยครับ นะฮะ ครับขอมอบภาพนี้มาเป็นของขวัญของฝากให้กับ FC ของผม ที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ครับตอนนี้รถกำลังเกี่ยวนะฮะ อากาศเย็นสบายเลยครับเพราะว่า ข้าวหน้าหนาวแล้ว นี่ครับผม ผมจะซูมภาพมาใกล้ๆนะครับผม ก่อนที่จะ ครับรถก็ ไร่หนึ่งตกประมาณ750 บาทนะครับ ก็ถือว่า พอประมาณ ถ้าจะบอกว่าแพงก็ ถ้าคิดอย่างนั้นก็คงจะ ไม่สมดุลกันนะครับเพราะว่ารถพวกนี้ก็ ตกคันหนึ่งทุกวันนี้ก็ล้านกว่าบาท ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ